วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักแฟนคลับทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาเปิดประเดิมกันที่นี่เลย ว้าว สวยมาก ลูกก็สวย นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ไป เดอะทั่ว อุ๊บ ไป ซ้าย โอเค ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ที่โรงแรมนะคะ ก็เลยกลับไปเอาก็เลยไม่ได้เดินไปพร้อมเพื่อนนะคะ สวยมากค่ะ โอเค โอเควันนี้ว่า ว้าย
Tiens, Ethan.
มาวันนี้จะพาไปเที่ยวเบลเยียมนะคะ วันนี้ทุกคนเราจะเที่ยวด้วยกัน เปรียบเสมือนพวกเจ้ามาเที่ยวน้ำข่อยเลยค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ นะ กุ๊กกู อ่า ว้าว ไปลูกป่ะ อืม อันนี้อยู่ที่บรูซนะคะ ประเทศเบลเยียมนะคะ แต่เหมือนเป็นเหมือนเราได้ไปเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์เลย <laughs> แหล่งท่องเที่ยวของนี่นะคะ เขาเลี้ยงเป็ดพี่น้อง เขาเลี้ยงเป็ดนะคะ เอมิลี่ไม่ให้นะคะ โอ้ ไปลูกไป ไปลูกไปเดินมา ขึ้นมาไหม หนูขึ้นไหมลูก อ่า เอาไปเร็ว ปากแหล่เป็นห่อนในเด้อจ้ะเด้อ อยากอุ้มน้องมันบอกอุ้มน้องเมื่อคืนนั่งมา
เราอุ้มเอตันบ่ไหว
ไปยัง เออมันบอกเขาบอกเขาบอกเราเขาอุ้มตันเมื่อคืน
เอตันบ่ขึ้น
อืม <laughs> หำหำหน่อยไอ้พุ่นไปหาป้าป้าแล้ว โนโนไม่เล่นน้ำลูกไม่เล่นน้ำโนโนโนหำพี่ป้าป้าอยู่พี่เร็ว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 มากินครบหัวมึงดิ มาสิครบหัวเร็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 ว เอตันลิสาเนาะ เอมิลี่หนูเอามือน้องสิเดินละมาเอตันอาทวดอาโกดอะ เอา เอา มันบอกน้องมันได้เธอ <laughs> เอมิลี่จับมือน้องหน่อยลูกเออไป เพราะเขามีแห้งจะน้อยแน่ บ้านเมืองเขานะคะ สวยมากค่ะ ว้าว ค่ะ อือฮึ เธอแลนด์มาร์คมันก็เป็นแบบมองนี้ดิเธอ มองนี้บ่ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปแลนด์มาร์กนะคะแลนด์มาร์กแลนด์มาร์กใช่ไหมตรงที่สวยที่สุดแล้วคือว่าคือคุณมาที่เมืองนี้คือต้องไปถ่ายรูปนะคะคือต้องไปจริงๆนะคือแบบว่ามันงามมากแม่ เออยืนนิ่งๆกัน จ้า มาถึงแล้วนะคะ เออ นี่แหละ นี่แหละ อ๋อเขาปรับปรุงอยู่ที่รักอ๋อยมองสวยเลย ปรับปรุงอยู่
โลมาโลมามา
หน้าแดงหน้าแดง
You do like ski
อืม
You do like ski?
อืม ผมชอบสกี
Okay.
แต่ผมไม่ชอบเงา
เจอโจโจครั้งแรกไอ้แบบเพจกี
อืม
ไว้นะ
อืม
แกละ
อืม
ฉันไม่ชอบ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 
ไม่ชอบ
เอาอะ อีกแขน
อืม
very
แต่ กาไม่ชอบ ไม่เป็นไรคุณไม่ชอบผมไม่ชอบ
อีกไม่ชอบ
นั่งเออกะกะเดี๋ยวกินข้าวก่อนนะไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนทำเพชรโอเคไหม
นั่นนะมัน
ขอบคุณค่ะเจ้าภาพขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
จะมองเราจะยามเราดีสิวะ
สี่โมงเขากลับไปแล้วเหรอเธอ พอเขาจะไปเอาทุเรียนเด็ก
มาเทนเรียกเกเฮน ไอชอบ ไอชอบ เขาต้องไปไทยช็อปว่า
ตรงนี้ก็เป็นที่ขึ้นเรือนะคะ แล้วเรือก็จะนั่งไป ย่างไปค่ะย่างไป คนกระถาต่อแถวกัน ไปไหนคะนี่
อืม
แรงช็อกโกแลตพนาพัวกันไร วกดุง แรงช็อกโกแลต ไอศครีมช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลตปาตาลัตตาลัตตา ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตหมดเลยเหรอ โอ้ โอ้ยที่รักสู้ๆเด้อ เร็วๆมองเกอร์เอมิลี่เอาชัวกะกะ
Tu veux quelqu'un?
ค่ะปวดขี้
Euh. On peut
เรียบร้อยโรงเรียนจีนนะคะ อันแม่ชนกระบอกโจโจก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอจบคลิปเที่ยวเมืองBruggeสำหรับมื้อนี้ด้วยค่ะเด้อขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญที่สิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ แล้วนะคะ